การแผ่เมตตาเป็นการสร้างบริวาร เมื่อโยมอธิษฐานจิตจะสร้างอะไร สิ่งที่โยมแผ่ไปจะกลับมาช่วยโยมเอง นี่คือความลับแห่งบุญกุศล ดังนั้นการแผ่เมตตานี้เรียกว่าเป็นการสร้างกำลัง ในขณะที่เราแผ่เมตตาจิตไปนั้น กำลังบุญกุศลเราไปอุดหนุนค้ำชูให้เขานั้นได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี ในขณะที่เขากำลังพ้นทุกข์อยู่ก็ดี แล้วเขาพ้นทุกข์ได้นั้น บุญกุศลมันจึงมหาศาลนัก อย่าได้ดูแคลนในการเจริญแผ่เมตตาจิต เพราะจิตของมนุษย์นั้น ในขณะจิตที่เขามีกำลังแล้ว ในขณะที่โยมนั้นได้จุดแสงสว่างแห่งธรรมแล้ว ใครก็ต้องอยากอาศัยในแสงประทีป แสงธรรมในพระรัตนตรัยทั้งนั้น คือไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่านี้ เมื่อเราได้แผ่เมตตาออกไปแล้ว เมื่อเราเจริญบุญกุศลในศีลในธรรม มันจะมีกำลังมาก ตั้งอยู่ในความเพียรได้นาน ยิ่งโยมมีสัจจะบารมีแล้วไซร้ ในความเพียรของโยมนั้น จะให้ผลมีกำลังมากอีกเท่าตัว